นะคะทีนี้มาดูผู้ประกอบการการท่องเที่ยวไทยจีนกันบ้างตอนนี้เขาบอกว่าเขาร่วมมือกันจับมือกันเป็นแคมเปญรับนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วนะคะหลังจากที่ทางการจีนเนี่ยอนุญาตค่ะให้เอเย่นจัดกรุ๊ปทัวร์ใน 20 ประเทศได้ตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้คือหมายความว่าก่อนหน้านี้ที่เขาเปิดประเทศ
ครับ
8 มกราคมเนี่ยอันนั้นหมายถึงว่าไม่ได้มีการจัดกรุ๊ปทัวร์แต่อย่างใดแต่อันเนี้ยคือกรุ๊ปทัวร์บางทีก็เช่าเหมาลำ
อืม
เขาก็จะสามารถอนุญาตให้เดินทางออกมาในรูปแบบอย่างนั้นได้นั่นหมายความว่าคนจีนก็จะเดินทางมาในบ้านเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เยอะมากทีเดียวเพราะเขาบอกจุดหมายปลายทางเนี่ยนะคะอันดับประเทศนะคะ
ฮะ
ไทยเนี่ยมาเป็นอันดับที่1เลยนะคะ
ใช่ไทยมาเป็นอันดับหนึ่งก็รองลงมาก็จะมีมาลดีฟมีอะไรต่างๆตามมาแต่ทีนี้หลายๆคนเขาก็มองว่าเอ๊ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาก็ชอบอีก2ประเทศเหมือนกันที่ไม่ไกลจากจีนมากนักอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้แต่ว่ายังไม่มีอยู่ใน
ค่ะ อ๋อ
list นะที่จะให้เดินทางแบบกรุ๊ปได้เพราะว่าถ้าเกิดจำได้ตอนที่จีนเขาประกาศจะเปิดประเทศ8มกราคมโอ้หลายประเทศเขาก็เลยออกมาตรการในการคุมเข้มนักท่องเที่ยวที่จะมาจากจีนทำให้จีนเองก็มีการตอบโต้ในเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่คิดว่าสถานการณ์ต่อจากนี้ไปเราเห็นได้ว่าสถานการณ์ของโควิดมันก็อยู่ในสภาวะที่ทั่วโลกต่างรับมือได้น่าจะมีอะไรต่างๆเพราะว่าพรมแดนมันปิดกั้นกันไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะใช่ อืม ใช่ค่ะโรคก็ยังควบคุมเศรษฐกิจยังไงก็ต้องเดินหน้าอย่างปีนี้บ้านเรา
ฮะ นะฮะถูกต้อง
ตั้งความหวังเอาไว้บอกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะมาประมาณสัก20 ล้านคน แบ่งเลยนะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ
โอ้10 ล้านเลยเหรอ
10 ล้านคนใช่ค่ะโดยนายไพจิตรวิบูลย์ธนสารนะคะทางด้านของรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยจีนและอุปนายกสมาคมส่งเสริมการลงทุนและการค้าไทยจีนก็บอกนะคะว่าการที่รัฐบาลจีนค่ะมีการอนุญาตให้เอเย่นจัดกรุ๊ปทัวร์ได้จะเป็นผลดีต่อการท่องเที่ยวของไทยเป็นอย่างมากทำให้คนจีนเนี่ยมาเร็วแล้วก็แรงกว่าปกติเร็วเนี่ยก็หมายถึงว่ารัฐบาลจีนเปิดให้คนจีนออกเดินทางออกนอกประเทศเร็วกว่าที่ที่มีการคาดการณ์อันไว้ส่วนแรงเนี่ยก็คือไม่แค่จะเห็นจำนวนคนจีนที่มีอารมณ์อยากเที่ยวเมืองไทยที่อัดอั้นมาตลอด 2-3 ปีแต่ว่าจะมีกลุ่มที่ไม่พอใจมาตรการตรวจเข้มคนจีนเข้าญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้อย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่งไทยจะได้กลุ่มนี้ด้วยก็คาดว่าสายการบินต่างๆเนี่ยก็จะกลับมาบินได้ 100% ในเดือนมีนาคมซึ่งสายการบินของจีนค่ะเขาบอกว่ามีแผนเพิ่มเส้นทางแล้วก็เที่ยวบินมากกว่าเดิมด้วยนะคะอย่างวันนี้ทราบมาว่านอกจากจีนแล้วนะไต้หวัน
ครับ
เห็นบอกว่าจะรับเป็นลักษณะของเช่าเหมาลำ
เป็น charter flight นะฮะ
มาลง ใช่อะมาลงที่สมุยบ้านเราเลยนะคะตอนนี้แบบการท่องเที่ยวของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะคึกคักมากทีเดียวดังนั้นค่ะขณะที่กลุ่มบริษัททัวร์นำเที่ยวของไทยและของจีนมีการหารือกันแล้วก่อนกลางเดือนกุมภาพันธ์ไทยจะมีการจัดงานแฟร์ด้านการท่องเที่ยวค่ะถือว่าเป็นเวทีใหญ่ที่มีผู้บริหารระดับสูงไทยกับจีนเนี่ยมาพูดคุยกันจัดทำเรื่องของแคมเปญแล้วก็แผนการท่องเที่ยวระหว่างกันจะมีการจัดงานอีกหลายงานในไทยค่ะอย่างเช่นการประชุมชาวจีนโลกในเดือนมิถุนายนด้วยนะคะการประชุมชาวจีนโพ้นทะเล ก็จะมีผู้บริหารระดับสูงชาวจีนเนี่ยออกไปลงทุนทั่วโลกมาร่วมงานในไทย ก็คาดว่างานนี้แหละค่ะ จะมีผู้ร่วมงานมากกว่า 5,000 คน และทีนี้เมื่อรวมกับครอบครัว รวมถึงผู้ติดตามก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 20,000 คนด้วยกัน แล้วก็อีกช่วงค่ะที่คนจีนเขาหยุดยาว 5-7 วัน คือหยุดฉลองวันแรงงานในเดือนพฤษภาคมค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้แหละค่ะก็จะทำให้จำนวนคนจีนน่ะมาเที่ยวไทยเกิน 8 ล้านคนในปีนี้ หรือว่ามันอาจจะแตะระดับไปถึงที่กว่า 10 ล้านคนค่ะ หากเที่ยวบินเพียงพอแล้วก็ราคาตั๋วโดยสารถูกลงกว่าปัจจุบัน ก่อนเกิดโควิด -19 เนี่ยเขาบอกว่าราคาตั๋วเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงณปัจจุบันก็ยังแพงอยู่นะคะ
ครับ
ก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยราคาตั๋วเครื่องบินมันก็น่าจะถูกลง ก็จะทำให้คนจีนเนี่ยเดินทางเข้ามาในไทยเพิ่มมากขึ้น ก็เชื่อกันว่าตั้งแต่เดือนมีนาคม จะเห็นคนจีนค่ะ มาเที่ยวไทยนะคะเฉลี่ยเลยนะคะต่อเดือน 1 ล้านคนต่อเดือนค่ะ คือตอนนี้ เขามีวันหยุดยาวตรุษจีนที่จีนกันอยู่เวลาเขาหยุดกันทีนี้นะคะ 15 วันเกือบเดือนทีเดียว
ครับ
ตอนนี้เขาอาจจะมีการบางส่วนเนี่ย เดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศของเขา กลับบ้านไปเยี่ยมญาติ
อืม
เพราะว่าเราจะเห็นภาพในสื่อต่างประเทศนะคะที่ชาวจีนก็ไม่ได้พบหน้ากันเลย 2-3 ปี ก็ได้มีโอกาสพบหน้ากันตรงนี้พอหลังจากหยุดยาวตรุษจีนแล้วแน่นอนที่สุดจุดหมายปลายทางก็คือมาบ้านเรานั่นเองค่ะ
ฮะ ดูกำลังซื้อเขาสิคุณผู้ชมครับเพราะอะไรเพราะว่าตั๋วเครื่องบินตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทุกสายการบินในโลกนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
destination ไม่ว่าจะเป็นไปรูทไหนก็ตามทีนี่นะ ยังแพงอยู่
ใช
บาง่ทีเห็นราคาแล้วโหจับต้องลำบากเหมือนกันแต่เขาก็ไม่หวั่นนะเห็นไหมตอนนี้แล้วตั๋วของสายการบินเกือบทุกสายการบินเนี่ยเต็มแน่นเอียดในเรื่องของการจองตั๋วเลย
ค่ะ ค่ะเมื่อวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันได้มีโอกาสกลับบ้าน
ครับ
ที่ชะอำเพชรบุรี
อืม
ส่วนใหญ่ที่เห็นนักท่องเที่ยวก็มีชาวจีนบางส่วนแต่ยังน้อยมีไต้หวันมีเกาหลีใต้บ้างนะคะแต่สิ่งที่เห็นส่วนใหญ่เลยนะถ้าเป็นหัวหินนะคะชาวยุโรปค่ะตกใจมากเลยค่ะคือไปร้านอาหารเนี่ยเจอแต่ฝรั่งเนี่ยผมสีทองแบบเนี้ยเต็มร้านเลยหรือว่าตามคาเฟ่อะไรต่างๆตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาบ้านเราเยอะเราเองก็ต้อนรับนะคะเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ฮะ ครับ ใช่ ฮะ